ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเซต เซตย่อยและก็เซตกำลังนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ เอ่อ ของเซตย่อยนักศึกษาเรียนไปแล้วนั่นแหละ อาจารย์ทบทวนให้เฉยๆนะคะ ทีนี้ เอ่อ การที่ A เป็นเซตย่อยของ B นะคะ ของเซต B ก็คือตอนนี้เรามีเซต A กับเซต B สองเซตเนาะ แต่ว่าเซต A จะเป็นเซตย่อยของเซต B เมื่อไหร่ ก็คือทุกๆสมาชิกที่อยู่ใน A นะคะ จะเป็นสมาชิกที่อยู่ใน B นั่นหมายความว่าสมาชิกใน B หน้าตาส่วนหนึ่งก็คือมาจาก A นั่นเองนะคะ ถ้านะคะเราเน้นว่า เอ่อ เซต A เป็นเซตย่อยของเซต B แต่ว่า A ไม่เท่ากับเซต B นั่นหมายความว่าเราจะเรียก A ว่าเป็นเซตย่อยแท้นะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือสังเกตว่าไม่มีขีดข้างล่างนะคะ เป็นเซตย่อยแท้ นั่นหมายถึงว่าเซต A กับเซต B ไม่มีโอกาสเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เซตของกำลัง เซตกำลังหรือว่า power set ของ x คือใคร ก็คือเอาเซตย่อยทั้งหมดนะคะ มาเขียน ภายในปีกานะคะ ก็จะเรียกว่า power set ของ A นะคะ ทีนี้เรามาดูการเท่ากันของเซตนะคะ เขียนสัญลักษณ์ว่าเซต A เท่ากันกับเซต B ดูยังไงนะคะ พูดง่ายๆก็หน้าตาเหมือนกันนะคะ เซตเหมือนกันเลยนะคะ เวลาเราจะแสดงเซต A เท่ากันกับเซต B นะคะ เราจะแสดงว่าก็ต่อเมื่อนะคะ A เป็นเซตย่อยของ B และ B เป็นเซตย่อยของ A นั่นเองนะคะ ต้องแสดงสองข้อนี้นะคะ สองข้าง หรือพูดง่ายๆ สองเซตจะ เอ่อ เป็นเซตเดียวกัน ก็ต่อเมื่อนะคะ เป็นเซตย่อยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็เซตที่เท่ากันก็หน้าตาเหมือนกันนั่นแหละนะคะ เอ่อ ต่อมานะคะ อันนี้คือนิยามของเซตย่อยเนาะ ก็คือทุกๆสมาชิกใน A นะคะ จะเป็นสมาชิกใน B boy นะคะ อย่างเช่นเซตของ หนึ่ง สอง เป็นเซตย่อยของเซตของ หนึ่ง สอง ห้า นะคะ ทำไม เพราะว่า หนึ่ง อยู่ในนี้ หนึ่ง ก็อยู่ในนี้นะคะ สอง อยู่ในนี้ สอง ก็อยู่ในนี้นะคะ ส่วนถ้า A ไม่เป็นเซตย่อยของเซต B นะคะ ก็แสดงว่า เอ่อ มันมีสมาชิกบางตัวที่ใน A แต่มันไม่อยู่ใน B นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์ไม่เป็นสับเซตก็ ก็สัญลักษณ์เดียวกัน แต่ว่าขีดไม่ ไม่เป็นนั่นเอง นะคะ เซตว่างเป็นเซตย่อยของทุกๆเซตนะคะ ทำไม เพราะว่าถ้า ไม่มี x ที่อยู่ในเซตว่าง ดังนั้นข้อความเราก็จะ จะไม่ต้องดูเนาะ เออ ถ้ามันมีล่ะ ถ้ามันมีก็แปลว่ามันไม่ใช่เซตว่างนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ เขามีการพิสูจน์ข้อความนะคะ โดยวิธีการขัดแย้งก็คือสมมุติว่า เซต A ไม่เป็นเซตย่อยของเซต B ก็แปลว่าอะไรคะ แสดงว่ามี x อย่างน้อยหนึ่งตัวที่อยู่ในเซตว่าง แต่ x ไม่อยู่ในเซตข้างหลังใช่ไหมคะ แต่เซตว่างมันไม่มีสมาชิกอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลยได้ว่าเซตว่างเป็นเซตย่อยของทุกๆเซตนะคะ power set อันนี้นะคะที่เราคุ้นเคย อาจารย์ขอยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่เซต B คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม นะคะ การนับขีดตรงๆ หรือว่าเราเรียกว่าขนาด หรือว่า the cardinality ของเซต B นะคะ คือการนับจำนวนสมาชิกในในเซตนั้น ถ้ามันนับได้เนาะ อย่างเช่นตัวนี้มี หนึ่ง สอง สาม มี สาม ตัว ขนาดของเซต B ก็จะเป็น สาม ตัวนะคะ ทีนี้เรามาลองมาดู power set ของเซต B boy เป็นยังไง power set ของเซต B boy คือใคร คือเซตย่อย A โดยที่ A เป็นเซตย่อยของ B นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูเซตย่อยของเซต B B คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเซตย่อยมีอะไรบ้าง ก็จะมีเซตว่างใช่ไหมคะ เพราะเซตว่างเป็นเซตย่อยของทุกๆเซต เซตของ B boy ตัวมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเองนะคะ เซตของ หนึ่ง นะคะ ก็จะไล่ไป ซึ่งตัวนี้นะคะจำนวนสมาชิกของ power set ของ B จะมีทั้งหมดอยู่ แปด สมาชิก ซึ่งเท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม นั่นหมายความว่าถ้า x เป็นเซตจำกัดก็คือมีสามารถที่จะบอกได้ว่าจำนวนสมาชิกในเซต A เป็นเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดขนาดของเซต x นะคะ ซึ่ง power set ของเซต x ก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สอง ยกกำลังขนาดของเซต x นั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เซตว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเซตว่างมีสมาชิกศูนย์ตัว เพราะฉะนั้น power set ของเซตว่างก็เซตของเซตว่างนะคะ power set ให้ x คือเซตของเซตว่างจำนวนสมาชิกคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้น power set จะมี สอง ตัวก็คือเซตว่างเซตของเซตว่างนั่นเอง ก็คือเซตว่างกับตัวมันเองนะคะ ที่เหลือนักศึกษาก็ลองทำดูนะคะ อย่างเช่นตัวนี้มีขนาดของเซต x คือ สอง power set ก็มี สี่ ตัวก็ไล่ไปเลยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเซตย่อยที่มีเซตว่างแน่นอน แล้วก็เซตย่อยที่มีสมาชิก หนึ่ง ตัวนะคะ มีทั้งหมด สอง ตัว และก็ตัวมันเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ power set ของเซต x ซึ่งเท่ากับ เอ บี ซี นะคะ นักศึกษาก็ลองไล่ดูนะคะ ทีนี้การดำเนินการบนเซตนะคะ ก็นิยามที่เราแนะนำนะคะ มีตัวแรกผลต่าง a ลบ b นั่นหมายความว่า a ลบ b คือใคร ก็คือทุกสมาชิกนะคะที่อยู่ใน A แต่ไม่เอาสมาชิกใน B boy นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองลบดูนะคะ เอาสมาชิกใน A นะคะ ไม่เอาสมาชิกใน B boy ซึ่งตัวนี้ A กับ B boy มีสมาชิกซ้ำกันก็คือ สาม เพราะฉะนั้นเซต A ลบ B ก็คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B boy ก็เซตของ หนึ่ง สอง ส่วนเซตของ B ลบ A คือใครนะคะ B ลบ A ก็อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A นะคะ ก็จะตอบเซตของ สี่ ห้า นั่นเองนะคะ ส่วน A ตัวนี้ A ยกกำลัง C คือใครก็คือ C complement นะคะ ซึ่งในที่นี้เวลาเราพูดถึง complement เราจะต้องมีเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เพื่อเป็นขอบเขตว่าแล้วเธอ complement ในส่วนไหนนะคะ ดูแผนภาพก็ได้นะคะ เช่นตัวนี้คือเอกภพสัมพัทธ์ U เซต A คือตัวที่วงกลม แสดงว่าข้างนอกก็คือ A complement นั่นเองนะคะ ก็คือ complement ก็แปลว่า ไม่ได้อยู่ใน A แต่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ของเรานะคะ intersection เราเรียนมาแล้วนะคะ คือเซตของเซตใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็น เซตของสมาชิกที่ร่วมกันระหว่างนะคะ อยู่ทั้ง A และอยู่ทั้ง B นะคะ ส่วน union นะคะ อยู่ใน A หรืออยู่ใน B นะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเพิ่มผลต่างสมมาตรนะคะ นักศึกษาอย่าลืมตรงนี้นะคะ ผลต่างสมมาตรก็จะได้ว่า เซตของผลต่างสมมาตรของ A สามเหลี่ยมกับ B นะคะ ก็คือผลต่างสมมาตรนี่เนาะ ก็คือเซตของ A ลบ B union กับเซตของ B ลบ A นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตัวอย่างนะคะ ทีนี้แผนภาพแวนออยเลอร์นะคะ ตัวก่อนหน้านี้อาจารย์พูดไปแล้วเนาะ ก็คือเรามีเอกภพสัมพัทธ์เป็น x มีเซต A อยู่ตรงนี้ มี A complement อยู่ด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดนะคะแผนภาพนะคะ การ operation หรือว่าการดำเนินการบนเซตนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้นะคะมีเซตสองเซตนะคะ ชื่อเซต A กับเซต B ภายใต้เอกภพสัมพัทธ์ก็คือเซต X ตรงนี้เนาะ ทีนี้ระหว่างนี้ก็คือจำนวนสมาชิกที่ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวตัวนี้ที่เหลืองสีเหลืองก็คือการ intersection ระหว่างเซต A และเซต B นะคะ ทีนี้หมายเลขสอง หมายเลขสองคือใคร อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ฉันอยู่ใน A นะ แต่ฉันไม่อยู่ใน B ก็คือลบส่วน B ออกนะคะ ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ A intersect กับ B complement เนาะ ส่วน สาม นี่คือเลข สาม ตัวนี้ก็คือตัวข้อนี้นะคะ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A นะคะ หรือว่าอยู่ใน B intersect เอ่อ A complement นั่นเอง ข้อสี่ ข้อ สี่ ก็คือด้านนอกนะคะ A union B อยู่ตรงนี้ อ่า A union B อยู่ตรงนี้ เอา complement ก็คือข้างนอกนะคะ complement กับ เอ่อ A complement A complement คือไม่เอาข้างนอก A ไม่เอาข้างนอก เอ่อ ข้างนอก A นะคะ แล้วก็ข้างนอก B นะคะ intersect กันก็จะได้ A union B complement นั่นเองนะคะ ส่วนหลักๆพวกนี้ก็คือ property ของอาจารย์สอนไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนนะคะ ส่วนสีเซตก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ property ข้างล่างนี้คือ property ที่ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ อ่า ก็ใช้นะคะให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็ทำตาม property ของเขานะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาก็คือผลคูณคาร์ทีเชียนเนาะ ผลคูณคาร์ทีเชียนคือใครนะคะ คือมีสองเซตเหมือนกัน เมื่อกี้การดำเนินการทวิภาคของเรามีใครบ้าง มีเซต A ลบเซต B มี A สามเหลี่ยมกับ B หรือว่าผลต่างสมมาตร มี complement มี intersection นะคะ มี union ระหว่างเซต A กับเซต B ตัวนี้ก็คืออีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นเซตที่เกิดขึ้นใหม่ โดยการเอา A มา cross กับ B มันจะกลายเป็นเซตของนะคะคู่อันดับ เอ บี โดยที่ A อยู่ใน A ใหญ่ B เล็กก็อยู่ใน B ใหญ่นะคะ ซึ่งคู่อันดับ สอง คู่นี้จะเท่ากันก็ต่อเมื่อคู่หน้าเท่ากัน คู่หลังก็ต้องเท่ากันด้วย นี่คือการเท่ากันในในคู่อันดับนะคะ ซึ่งผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น A cross B ได้อะไร อันนี้ก็สมาชิก หนึ่ง ตัว สมาชิก หนึ่ง ตัวได้ A เซตของ A B หนึ่ง A คือเซตของ หนึ่ง สอง B คือเซตของ A ก็ไล่ไปทีละตัวนะคะ หนึ่ง A สอง A ไล่ไปนะคะ A คือตัวนี้ B คือตัวนี้ก็ไล่ไปนะคะ B คือตัวนี้ B A คือตัวเดียวกันก็ไล่ไปนะคะ ซึ่งเราสามารถสร้างผลคูณคาร์ทีเชียนได้ทั้งหมดเอ่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเราจะ n อันดับก็ได้นะคะ ทีนี้ขนาดของเซตคือใคร คือจำนวนสมาชิกที่อาจารย์พูดไปแล้วก็คือ F คล้ายๆ absolute เนาะ ก็คือจำนวนสมาชิกก็นับเลย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นะคะ ตัวนี้คือใครนะคะ ก็ขนาดของ A คูณขนาดของ B นั่นเองนะคะอ่าก็เท่ากับ แปด เนาะ สี่ สอง เป็น แปด นะคะ ส่วนขนาดของ power set เราคุยไปแล้ว สอง ยกกำลังนะคะ ถ้า A ขนาดของ A เป็น n ขนาดของ B เป็น n ขนาดของผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะคือใครนะคะ ก็ A คูณขนาดของ A คูณกันกับขนาดของ B นั่นเองนะคะ ก็ n กำลังสอง ขนาดของ A union B คือใครนะคะ ก็ได้ property ตามนี้นะคะ ส่วนเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันก็คือเอ่อเป็นการ เป็นความสัมพันธ์ชนิดหนึ่งเนาะที่เอ่อเป็นเซตย่อยของ A cross B เนาะซึ่งจะมี property อยู่ สอง ข้อก็คือ หนึ่ง โดเมนของ F เขียนแทนด้วย D ห้อย F เท่ากับ A แล้วก็ทุกๆคู่อันดับที่อยู่ในความสัมพันธ์ F นั้นนะคะ ถ้าตัวหน้าเท่ากันตัวหลังจะต้องเท่ากัน นี่คือนิยามของฟังก์ชัน ถ้ามันเป็นฟังก์ชันปุ๊บนะคะ มันจะย้อนมาเขียนสัญลักษณ์ f เอ่อ colon A ไป B นะคะ ซึ่ง f colon A ไป B เนี่ยจะแทนฟังก์ชันจาก A ส่งไปเซต B นะคะ A ก็จะเป็นโดเมน โดยมีเซต B หรือว่าเซตย่อยของ B ก็จะเป็น range นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราเขียน fa เท่ากับ b นะคะ นั่นหมายความว่าเอ่อ f ส่ง a ไปที่ b เนาะ f ส่ง a ไปที่ b ก็จะเขียนแทนด้วย df ด้วยโดเมน ตัวนี้ก็จะเขียนแทนด้วย range นะคะ ทีนี้ก็จะมี f inverse b ตัวนี้คือใคร ก็คือเอ่อตัว เอ่อถ้า B อยู่ใน image เนาะหมายความว่าถ้ามันอยู่ในอยู่ใน range แปลว่ามันจะมีตัวส่งมาก็คือตัวนี้ก็คือตัวที่มันส่งมานั่นแหละนะคะ เรียกว่า pre image นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันยกตัวอย่างเช่นนะคะเซต A คือเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ B boy ก็คือเอ่อ A B C นะคะ A B C เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องเช็คนะคะว่าเออโดเมนของเขาก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะก็คือตามตัวหน้านะคะ ต้องเต็มตัวหน้าเอ่อส่วน range คือใครเราก็ไปดู เอฟ หนึ่ง มันส่งไป A เอฟ สอง ส่งไป B เอฟ สาม ส่งไป C เอฟ สี่ ส่งไป B เพราะฉะนั้นก็เอาเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำเนาะสัญลักษณ์ของ range ก็ R ห้อย F นะคะ F inverse A คือใครบ้างส่งมาหา A นะคะ เราก็ไปดู A แล้วก็ดูย้อนกลับนะคะ ก็ได้ หนึ่ง ใครส่งมา B ก็ส่งไปมี สอง กับมี สี่ เนาะใครส่งมา C นั่นแหละก็คือ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นตอบ f of สาม ใครส่งมา D D dog นะคะ ตัวนี้ไม่มีก็คือเป็นเซตว่างนะคะ